รู้สึกไงคนมองว่าปีกว่าแต่หวานทะลุแบบถ้าจะสิบเรียกว่าสิบปี
ใช่ก็เหมือนเนาะก็เหมือนเหมือนกันนะบางทีแบบดูนั่งดูรูปตัวเองเก่าๆที่เคยลงแล้วก็แบบโอ้ยเหมือนคบกันแบบสิบปีเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือด้วยด้วยแบบคือก็ก็รักกันแล้วก็อยากแสดงออกคือเริ่มจากที่เราแสดงออกตั้งแต่แรกด้วยพอแบบพอถึงทุกวันนี้ก็ยังแสดงออกอยู่มันก็เลยดูแบบเอ้ยทำไมรักกันดูรักกันจังเลยแต่จริงๆแล้วมันก็เหมือนเดิมแหละค่ะเหมือนตอนแรกๆไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืมไอ้อย่างบางคอมเมนต์ที่แบบบางทีแบบมาที่พูดว่าแบบหวานคู่นี้ดูหวานจนเลี่ยนมาอะไรเงี้ยเคยได้ยินเคยเห็นตลอด
เคย
มันมีตลอด
หนูว่าเพราะว่าหนูกับพี่ตรงเป็นแบบเหมือนแบบมีชื่อเสียงด้วยแหละถ้าหนูเป็นกับพี่ตรงเป็นวัยรุ่นธรรมดาโอ้โหวัยรุ่นสมัยเนี้ยติ๊กตง ติ๊กตอกนี่คือแบบทั้งกอดทั้งหอมทั้งจูบไปที่ไหนก็แบบกอดกันแสดงความรักกันจนมันเป็นเรื่องที่แบบว่า ยิ่งรักกันแล้วน่ารักดีคนยิ่งแชร์ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ว่าทำไมเรารักกันแล้วแบบทำไมคนชอบว่าชอบด่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีชื่อเสียงทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้คนว่าอะไรเงี้ยหนูมองแบบนั้นมากกว่าใช่
อืม คำไหนบ้างที่แบบว่ารู้สึกมันเออ
คำไหนเหรอ ก็บอกว่าเบนไม่สวยอันเนี้ย เจ็บมากเลยเขาบอกว่าแบบบอกบอกด่าอะไรก็ได้นะแต่แบบด่าว่าเบนไม่สวยนี่เจ็บมากเลย
แต่ว่าหวานจนเลี่ยนอะไรก็ไม่เป็นไรไม่โกรธ
เออหวานจนเลี่ยนหรือแบบว่าอวดจังเลยหรือแบบคอนเทนต์คอนเทนต์อะไรเงี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าด่าว่าเบนไม่สวยเมื่อไหร่นี่เครียดเลยนะแบบส่องกระจกแล้วส่องกระจกอีก <laughs> ใช่
อันนี้คือนอยหนัก
ใช่ถ้าแบบไม่สวยอ้วนอะไรเงี้ยเอาละกระจกนี่คือเป็นเพื่อนหนูเลยอ่ะหนูจะติดกระจกทั้งวันเลยแบบจริงเหรออะไรเครียดใช่ค่ะ
อืม ถึงขั้นนอยไหมพอโดนวิจารณ์เยอะๆอย่างนี้
ก็มีนะตอนแรกๆที่แบบว่าเหมือนตอนแรกอะตอนที่คนรู้จักเราว่าเราเป็นลูกสาวสมรักคำสิงก่อนหน้าที่จะมาเป็นแฟนกับพี่ตงตงอะไรเงี้ยคนก็จะแบบอุ๊ยน่ารักกตัญญูสวยเก่งมีความสามารถคนจะแบบไปในทางชมแต่พอเรามามีแฟนเป็นพี่ตงตงปุ๊บก็จะมีแหละแฟนคลับที่เขาแบบชอบพี่ตรงใช่ไหมเขาก็ต้องว่าเราอยู่แหละอะว่าออกตัวแรงไม่เรียบร้อยเลยดูเหมือนอยากได้พี่ตรงจังเลยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็เห็นแต่เราแค่รู้สึกว่าแบบ มันก็จะมีความนอยในใจว่าแบบทำไมเราผิดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือประเด็นคือแบบเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยคือเราก็ไม่ได้แบบอยากให้เป็นแบบให้แบบทุกคนมาด่าเราคือเราก็แค่รักกันนะเราไม่ได้แบบอยากจะแบบให้มันเกิดดราม่าอะไรต่างๆขึ้นแต่ดราม่าทุกอย่างคือเกิดขึ้นเองจากคอมเมนต์บ้างจากแบบกระแสนู่นนี่นั่นบ้างซึ่งตัวเราสองคนก็คือคบกันปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่มันก็จะมีความนอยแต่ว่าพี่เขาก็แบบพี่เขาก็บอกแหละว่าอย่าไปโฟกัสอย่าไปสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแล้วอย่างไรคนก็แซวว่าแบบว่าเป็นมูอะไรทำไมตงตงหลงจัง
ไม่ได้มู อาจจะเป็นเพราะว่าเราแบบ
ก็สวย
<laughs> เราสวยได้นะเขาก็มีคอมเมนต์ไม่เห็นสวยเลยอะไรอย่างเงี้ยหนูไม่ได้ไม่ได้มูอะไรนะแต่ว่าหนูว่าอาจจะเป็นเพราะว่าหนูแบบไม่เคยหวังอะไรจากตัวพี่เขาอะไม่ว่าจะแบบอย่างที่แบบบางคนมองว่าแบบอุ๊ยแบบเราไปเอากระแสพี่เขาหรือเปล่าเราไปเอาเงินพี่เขาหรือเปล่าอันนี้คือไม่ใช่เลยคือไม่เคยคิดว่าแบบเราคบแล้วเราจะดังขึ้นเราคบแล้วแบบพี่เขาจะมาเปย์เราอันเนี้ยคือไม่เคยคาดหวังเราก็เลยรู้สึกว่าความจริงใจของเราแล้วเราไม่ได้คาดหวังอะไรจากตัวเขาไม่ได้หวังผลประโยชน์จากเขาแล้วเขามองเห็นอะมันก็เลยทำให้เขาอาจจะแบบว่า เออรักเราจริงๆแล้วก็แบบเออคบกับเราได้ถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
อืม
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่ NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ